W A R M U P War m มอการอบอุ่นร่างกาย C W O L D O W N คู o ดาว w n down, การผ่อนคลายร่างกาย R U N N I N G รั n นิ n งการวิ่ง S T R E T E H I N G s t t c h i n g การยืดกล้ามเนือ้อ J O 7i ng jogging การ jogging